ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับผม มานะฮะตามสัญญาครับวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตที่ร้าน มาวินเชียงกงบ้านหนองแปนนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอกำมะลาไสยครับ มานะฮะก็ ยังพอมีครับ แต่ช่วงนี้ก็ รถก็เข้ายากนะครับผม ไม่ค่อยมีรถเข้ามาครับ มาคันแรกครับนี่ นะฮะ เอ็น เค อาร์ ครับหัวการ์ตูนแอร์เย็นนะครับตัวนี้เครื่องมีอ่ะ ไอนิดๆนะครับนี่ เล่มภาษีอะไรครบหมดนะครับ ก็ แจ้งจอดไว้แล้วครับให้เขาแจ้งจอดนะครับป้ายทะเบียนเอาไปคืนเขาแล้วนะครับหัวการ์ตูนนะครับนี่ ยังอยู่ครับ แล้วก็ส่วนไหนที่ใครอยากได้ รถไปทำร้านอาหารร้านกาแฟนะฮะก็มีครับพอมีนี่ตัวนี้ยกตัวถังออกแล้วนะครับหลุดมัดจำก็ยังอยู่นะครับรถบัส คันนี้ ทรงโบราณเลยครับหน้ายักษ์เลย นี่ฮะ มีหลายคันนะครับเครื่อง ดับเบิลยู โอ หก อี ครับ มีเข้ามาแล้วนะนี่คันสีสเกตคันนี้ก็ยังอยู่ครับ มีทะเบียนม เจ็ดเก้าไว้เรียบร้อยนะครับ ส่วนคันนี้ก็นี่ฮะรถบัส ที่ไปทำร้านอาหารร้านกาแฟครับก็ยังอยู่ครับ อันนี้เครื่อง ดับเบิลยู โอ นะครับนี่รถโบราณเลย นะฮะ คันนี้ก็ยังอยู่ครับ ยกมาจากจังหวัดตากครับผม อันนี้คันนี้เอามาจาก สุพรรณเฮ้ยไม่ใช่เออสุพรรณครับตัวนี้ ดอนเจดีนี่รถคันนี้นะฮะ อันนี้น่าจะมาจาก อุดร นะฮะ คันนี้ครับมาจากจังหวัดเป็นรถสิบเมตรเครื่อง หก บี ดี ปั๊มลมนะครับเบรกเทฟฟี่รถใช้งานได้ปกตินะครับแต่ทะเบียนขาดเกินแล้วก็ รถไม่ค่อยสวยนะครับนะฮะคำปั่นนะครับ สิบเมตรครับคันนี้ รถไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะฮะ โอ้หลายคันอยู่นะนี่ มาข้างหลังนี่ รถมีส่วนมากจะมีแต่รถบรรทุกนะครับ <laughs> เยอะ สิบล้อ เจ ซี เอ็ม ครับนี่หัวก็แยกนะใครอยากได้ครับหัวเครื่อง หก บี จี แต่เป็นลมดูดนะครับเกียร์ขายไปเรียบร้อย คันนี้ก็แยกชิ้นส่วนหมดนะครับยางเก้าร้อยนี่สวยๆเลยหลายเส้นอยู่ นะฮะตัวนี้ก็ยังอยู่ครับหัว เจ ซี เอ็ม ก็สวยๆอยู่นะครับหัวสิบล้อ ยังอยู่ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวแยกชิ้นส่วนครับ คันนี้นี่ฮะคนน่าจะมายกอีกทีนะมั้งผมเอาหัวลงครั้งหนึ่งแล้วนะ แล้วก็รถสิบล้อสองเพลาครับนี่ เจ ซี เอ็ม เหมือนกัน หก บี จี เกียร์หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับนี่มีถังน้ำด้วยเขาถาม ถังน้ำตัวนี้ไม่รู้ว่ามันกี่มิลนะครับเหล็กนะ เพราะว่าไม่ได้วัดดูเลยนะครับ คันนี้ คันนี้ร้อยสิบห้าครับร้อยสิบห้าคันนี้ก็ น่าจะได้แยกชิ้นส่วนครับตัวนี้นะฮะ รถหัวมันก็ขายไปแล้วนะฮะ เหลือเกียร์เหลือเครื่องนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะฮะ มันมีคอกก็ขายคอกไปเรียบร้อยนะครับ นี่ไฟท้ายสวยๆเลย นี่ปลายท่อ เดี๋ยวแยกชิ้นส่วนหมดเลยครับ แล้วก็ส่วนคันนี้นะฮะก็เป็นรถสีข้าวนะครับ มีคันเดียว ไม่ได้ขายเลยครับซื้อมาเกือบปีแล้วนะฮะรถสีข้าว ขายยากครับช่วงนี้ หัวยาว หัวยาวหัวยาวตัวนี้มาจากไหนเนาะ อ๋อมาจากนี่นี่เองนี่ฮะนี่รถดำหัวยาว ที เอ็กซ์ คันนี้ ก็ยังอยู่ครับรถดำนะฮะยังอยู่ครับ รถดำก็ยังอยู่รถดำคันนี้ <laughs> ซื้อมานานแล้วเป็นปีแล้วนะครับ ไม่ได้ขายนะครับ ส่วนใครที่ นะฮะขายรถนะครับส่วนมากก็ต้องทำอันนั้นนะฮะ ไม่ค่อยได้ราคาหรอกครับผมถ้าขายพ่อค้านะครับ แต่ได้เงินเร็วครับชัวร์ครับ <laughs> มานะฮะตัวนี้ หัวอะไรเขาบอกว่าเป็นหัว ของอะไรไม่รู้นะครับไม่ใช่หัวร้อยสิบห้ามันเป็นหัวอะไรนะเป็นตาหวานนะครับตัวนี้ก็ เป็นรถโดยสารมีทะเบียนนะครับแต่ทะเบียนขาดเกินนะฮะ มีทะเบียน รีวิวไปเรียบร้อยแล้วครับเป็น เค เอส นะช่วงล่าง เค เอส แล้วก็รถดำคันนั้นครับเป็นรถซากนะครับเดี๋ยวตัดครับใครอยากได้อะไรก็มาดูครับตัวนั้นนะ รถดำคันนั้นไม่มีเครื่องนะเป็นโครงเข็น นะ หัวสวยนะตัวนี้หัวได้ครับแต่เครื่องนี่ออยรั่วครับตัวนี้ หัวนี้นะ เพชรทองพันครับโรงเรียนโรงเรียนรถลงบัสนะฮะตัวนี้ เครื่อง ดับเบิลยู โอ ยังอยู่ครับรถบัสคันนั้นก็น้ำดันนะฮะ หกเมตร นะครับ เดี๋ยวไปเร็วๆเลยครับ <laughs> ช่วงนี้มันค่อย มีเวลา นะฮะไม่ใช่มีเวลาของมันเยอะครับของมันเยอะ เดี๋ยวนานนะครับนี่เรียกโรงเรียนพงพันธ์ เอฟ ซี Super เสียนะตัวนี้ทั้งดุนเลย นี่ครับล่าสุดก่อนสงกรานต์ได้มาคันหนึ่งครับนี่ โตโยต้าไดน่าครับมีทะเบียนครับภาษีก็ขาดเกินครับรถใช้งานได้นะครับตัวนี้ นะฮะก็เข้ามาแล้วราคาย่อมเยาครับ ไดน่าเครื่อง สิบสี่ บี หนึ่งร้อยสิบห้า แรง นี่คันนี้ก็เป็นรถ เอ่อ รถบัส แปดเมตรครับตัวนี้ นะฮะแปดเมตรโค้งเข็นใครอยากได้ไปทำร้านอาหารร้านกาแฟนะมีแต่คันสวยๆครับช่วงนี้นะ นี่หัวร้อยสิบห้าตัวนี้ก็แยกนะครับตัวนี้ หัวร้อยสิบห้าแยก อืม นี่ชุดสองเผามีอยู่สองสามชุด นะชุดสองเผาใครหาอยู่ สิบสองเมตรครับมีคันเดียว มีมีสองคันนะครับมีคันนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นทรงวอลโว่แต่ไม่ค่อยสวยหรอกนะฮะเขาไม่ค่อยเล่นกันแล้วมั้ง ทำไมไม่มีคนถามหาเพราะว่ามันต้องได้ปั้นเยอะนะฮะ นะฮะ ต้องได้ปั้นเยอะ นะแล้วก็ส่วนคันนี้ก็ออกมาจากดอนเจดีครับเครื่องร้อยสิบฝาขาว นะฮะคันนี้ ขาย นะฮะขายขายขาย เอฟ ซี นะฮะตัวนี้ก็ใครอยากได้ก็ลองมาดูครับรถใช้งานประจำ นะฮะก็เป็นเครื่อง ดับเบิลยู โอ หก อี ลมดูด เกียร์ เอช โอ แล้วก็เป็นตัว อะไรล่ะ ตัว power นะปั๊ม power ภาษีขาดแล้วไม่ได้ต่อไว้ว่าจะไปแจ้งจอดอยู่ <laughs> ก็แก่ขยะครับนะฮะรถคันนี้สายแบกของเราครับ รถในตำนาน ก็ปล่อยขายครับ นู่นคันนั้นก็มีครับขายเกียร์แล้วเกียร์ล็อกก็ตอนนี้ก็ไม่มีเลยนะ มีลูกเดียวเกียร์หลุดเกียร์หนึ่งเฉย นะฮะเกียร์ล็อก ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ล็อกก็ขายแล้วเป็นเครื่อง หก บี บี หรือ หก บี ดี นี่แหละนะครับ เนี่ยส่วนรถตู้ก็เนี่ยตัวนี้ ก็รื้ออะไรครับใครอยากได้ครับคันนี้หัวจรวด หลังคาเตี้ยช่วงสั้นนะฮะ เครื่อง สอง แอล นะครับตัวนี้ สอง แอล Mighty มีหลายตัวอยู่นะฮะ นี่รถคันนี้ก็ทรงสวย นะฮะทรงสวย มา แคนเตอร์ก็ มีอยู่ สองสาม อันครับแคนเตอร์หัวเก๋ง นะใครอยากได้ก็ลองมาดูครับนี่หัวแคนเตอร์ นะอะไรแคนเตอร์นี่ช่วงแหนบเนิบนี่คัสซีสวยเลยนะตัวนี้ทะเบียนมีนะนี่ไม่แจ้งจอดไว้แล้วใครหาคัสซีมิซู นะมีอยู่สองสามอันนะครับนี่ แจ้งจอดไว้เรียบร้อยแล้ว นะฮะนี่ นะฮะ แต่หัวไม่ค่อยสวยหรอกนะฮะมาเดินชมได้ครับผม นะมาเดินชมได้ ส่วนตัวนี้เป็นรถดำนะครับนี่ <laughs> ขายกระบะเรียบร้อยครับ ขายกระบะเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ใครหาอยู่มาดูครับเครื่องร้อยยี่สิบอีซูนะตัวนี้หัวแคนเตอร์รถดำมีเกียร์ฝากด้วย นะฮะใครอยากได้ก็ลองมาดูครับนี่ขายเรียบร้อยแล้วนะฮะ กระบะดำ ลูกค้ากำลังมาดู รถ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ ร้อยยี่สิบเลยนะครับนี่เกียร์ร้อยยี่สิบเลย นะคู่มากับเครื่องตัวนี้แหละ
เออได้ได้เดี๋ยวไปเบิ่งไปผ่ามันไป
นี่
บ่แพงปานใดดอก เดี๋ยวไปซื้อรถจะเข้านะ
นี่ใส่
อยู่ออกกระนวนไปเส้นทางกันโทษอ่ะ
เออ
จะส่งตำแหน่งให้ล่ะ
อยู่บ้านหยัง
ฮะ
อยู่บ้านหยัง
จังว่าเขาเจ้าส่งตำรวจเกชันมาเนี่ย
มันก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละกับบ้านผมแม่มันบ้านอีหยัง แต่รอกระนวลไปทางกระโทไปผมก็ไปอยู่ทางนั้นแหม
จังว่าเคยเห็นรถคันนี้เที่ยวบ่
จะจะส่งเขามาแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปแล้ว
ส่งแล้ว
ฮะ
เคยเห็นเที่ยวบ่ ทางเล็กก็มีเด้อเด้อเด้อ
ฮะ
เป็นรถสิบล้อสองเข้าหัวล็อกกี้คันสีหนาเงาเขาเจ้าติดไปนั่นอยู่เจ็ดหมื่นเขาเจ้าไทยมาให้เขาเจ้า
มา
เปิดมาสิบห้า
เออ
มันเป็นเครื่องควบคุมเดียวแบตเตอรี่ไปน้ำสองเข้าเดียวต่อรองละเอียดแล้วถ่ายหนางานได้หนา
อืม
เงื่อนคน
มา ฮะ ตัวนี้ก็เป็นรถบัสครับ <laughs> คันนี้เดี๋ยวมีงานต่อครับนะฮะ
ว่าเราส่งเบอร์กับของว่าอยู่หันยากก็เลยเราก็ได้ไปขายอยู่คน
นี่ เออ นี่ฮะสิบเมตรครับคันนี้ยกเครื่องออกแล้วนะครับขายเครื่องแล้วใครอยากได้โครงเข็นก็ลองมา ดูนะครับ นี่รถอุดรยังไม่ได้ขาย สักคันเลยนะครับสายนี้สายสี่สี่นี่ เบอร์สองก็ยังอยู่ครับ โอ้รถดำ โอ้รถดำคันนี้ <laughs> สองคันมาอยู่นี่นี่เองนี่ฮะรถดำ สองคันนึกว่าอยู่ข้างหน้านะฮะ แล้วก็รถคันนี้ก็เดี๋ยวไปตัดครับรถวัดนี่นะฮะ รถดำแคนเตอร์ครับสองคันนี้นะฮะ ลองมาดูครับรีวิวไปเรียบร้อยนะครับก่อนสงกรานต์นะฮะแล้วก็ เอฟ บี เอฟ ดี ครับ เอฟ ดี ตัวนี้ เอฟ ดี ยังอยู่ครับ ก็ลองมาดูครับ มาเดี๋ยวมาอัปเดตข้างหลังก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ นะฮะเดี๋ยวค่อยมา คลิปหน้าครับคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูข้างหน้าครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ฮะตัวนี้ ไปครับผมฝากไลค์กดแชร์ นะฮะกด subscribe ด้วยครับผมรถก็พอมีบ้างนะฮะนี่ นะฮะข้างหลังแต่ข้างหน้านี่โล่งๆอยู่โซนนี้โล่งเลยนะครับผม ไปครับผมฝากไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขาย คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ